ตอนนี้มุกอยู่ที่ LA หรือ Los Angeles นะคะเป็นแบบ metro แอล เอ แวะกินข้าวก่อนที่
กรุงเทพล้อเล่น
Urban Light นะคะ
คน vlog ก็จะต้องถ่ายรูปให้เพื่อนหนึ่งกลุ่มอะสายตุด
มันเลยทำให้แพนมุกพังนะคะ เป็นร้านที่เป็นร้านที่คนไทยต้องมาคือ เออ นั่นแหละ ฉันอยากมามากเลยเมื่อวาน
ช่วงแบบว่าสองสองสามทุ่มอ่ะก็คือจะมี
หนาวมาก
Big cheese, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hearing that racket. Dogs came in, you know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Rail came, yeah, he putting that Benz though. Carol's here, man, you know you stay ten toes. Big dog, man, you know I ain't worried. Bent up, so I'm talking real.
Welcome to Mookki Diary Channel นะคะทุกคน วันนี้จะถ่ายกันให้ดูแบบเร็วๆเลยนะ มุกเพิ่งนั่งรถบัสคันนี้มาจากลาสเวกัสนะคะ ห้า ชั่วโมง ตอนนี้มุกอยู่ที่ แอล เอ หรือว่า LosAngeles แล้วค่ะ โอ้ย เหนื่อยมาก เพราะว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงในลาสเวกัสมุกตี้แบบไม่พักตี้แบบไม่หยุด แล้วมึงยังจะมีหน้า นั่งรถบัสต่อมา แอล เอ อีก โอเคค่ะทุกคนเราจะมาใช้ชีวิต สี่สิบแปด ชั่วโมงใน แอล เอ แบบจุกๆกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ตีห้าทรหดอดทนเหลือเกินขอขอบคุณทีมงานคุณภาพด้วย ถามว่ามุกเที่ยวยังไง เที่ยวเยอะจัง โอ้โห ดูแต่ละทริปกรูโรงแรมกูไม่ซื้อ กูมานอนบนรถบัส เอาละค่ะทุกคน Welcome to Mookki Diary Channel ของจริง ตอนนี้มุกอยู่ที่ แอล เอ หรือ Los Angeles นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นการเดินทางที่ทรหดมาก ทุกคนรู้ไหมว่ามุกอะแต่งหน้าอยู่นี่ อี station เนี่ย Union Station เพราะว่าไม่มีโรงแรมไม่ได้เช็คองเช็คอินโรงแรมไว้ แล้วก็คือทุกคนก็คือปัง ขอดูหน้าหน่อย เออ คือแบบว่าเป็นหญิงแกร่งกันทุกคน เริ่มจากการซื้อตั๋วรถไฟที่ แอล เอ ก่อนเลย หลังจากขึ้นรถบัสจากลาสเวกัสมาที่ แอล เอ นะคะ มุกก็มี plan ที่จะไปเช่ารถนะ แล้วก็ขับรถเที่ยวใน แอล เอ นี่แหละนะ แต่ว่า stop แรกที่เราจะไปกันก็คือ Walk of Fame นะคะ Walk of Fame ก็คือจะเป็นถนนที่มีชื่อของดาราฮอลลีวูดเนี่ยติดอยู่ตรงดาวทางเดินที่เป็นทางเดินอ่ะทุกคน นั่นจะเป็น stop แรกที่เราจะไปนะคะ ซึ่งตอนนี้อ่ะเราจะนั่ง metro ไป แต่ว่ามุกก็ไม่เคยนั่ง metro ที่ แอล เอ เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอะไรยังไงดู คือ backpack เที่ยวของจริง นี่เป็นแบบ metro แอล เอ ไปเลย
ใช่เหรอ เอ้ยนี่ไง True North Hollywood ใช่ใช่
ไม่ มันเริ่มจากตรงนี้ ต่อให้ทุลักทุเลอย่างไร ก็จะ vlog ให้ทุกคนดูเป็นแบบ real time นะคะว่า
ว่า
ทุลำบากขนาดไหน
เออ
นี่ พร้อมยังสำหรับ LA เออ ใช่แต่พร้อมจริง เพราะหลังจาก
กินกินกินก็พร้อมอยู่นะ
กลิ่นก็ถ้าเทียบกับนิวยอร์กก็
ได้เลย
พูดตรงแบบไม่โลกสวยเนาะ ก็ นิวนิวยอร์กจะได้กลิ่นจาก เอ่อตามข้างทางในสถานี
น้องเขียว น้องเขียวเออ
แต่ว่าในนี้ก็คือมีคนไร้บ้านเยอะมากนะคะ แบบอันตรายนิดนึง ถึงแล้วค่ะ Hollywood Walk ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งไม่มีคนเลยแม่ แล้ววันนี้มันจันทร์ด้วย เธอดู homeless ของคนที่นี่ กางเต็นท์นอนจ้า
Dog, man, you know I ain't worried. Bent up, so I'm talking real slurry. Got a blast, bro, I'm always in a hurry. Big Drake, shooting thirty like Curry. Techie Yerky ain't know he stay passed up. You don't catch him late night, do you ass out? No Unk real, how to pull the E-class up. They be like, ex nigga, how you take the fast route? twenty eighteen, it was me and Big Corey. Floating through the city, Tenny Coop, true story. Niggas rats, they be singing like Tory. They was real, but them niggas not for me. Wanna see me shine, tryna steal my glory. Nigga going crazy, it's hard to ignore me.
หลังจากที่มุกถ่ายรูปเสร็จแล้วนะที่ Walk of Fame เสร็จแล้วนี่อีถนนดาวๆอันนี้นะ มุกก็จะไปรับรถนะคะ แล้วก็จะขับขึ้นไปดู HollywoodSign นะ ซึ่งเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คของ LA เลยเนาะก็คือว่าถ้าใครที่มาที่ LA เนี่ยต้องไปถ่ายรูปหรือว่าไป hiking เพื่อดู HollywoodSign นะคะ ตรงนี้มุกเคยมาแล้วนะเมื่อแบบนานมาแล้วมุกก็เลยแบบเออไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก มุกอยากไปดูแบบ HollywoodSign อะไรอย่างงี้มากกว่า ไปกันเลยทุกคน อ่า
เห็นมันก็พี่
four ได้แล้วนะคะ รถ ว้าว เป็นสาว LA ทุกคนคะ ตอนนี้ได้รถมาแล้ว แล้วเรากำลังจะไปกันที่ HollywoodSign นะคะ มุกจะไม่ทำการ hike นะ เพราะมุกเหนื่อยมาก มุกจะแค่ไปดูป้าย HollywoodSign แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะ เมื่อกี้มุกแบบว่าผ่าน ไทยทาวน์มาแล้ว เออ เดี๋ยวจะพาทุกคนน่ะ ไปดูไทยทาวน์ด้วยนะ คืออยากจะบอกว่าที่ LA เนี่ยเขามีไทยทาวน์ที่เป็นไทยทาวน์จริง ๆ เลยใหญ่มากนะคะ ป้ายเป้ยอะไรเป็นภาษาไทยหมดเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน ไปทุกคน ใกล้ถึงละ
Big G's, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hearing that racket. Dogs came in, you know how to stack it. Don't take it wrong, But I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Rail came, yeah, he pulling that Benz though. Carol's here, man, you know you stay ten toes. Big dog, man, you know I ain't worried. Bent up, so I'm talking real slurry. Got a blast, bro, I'm always in a hurry. Big Drake shooting thirty like Curry. Techie Yerky, ain't know he stay passed up. You don't catch him late night, do you ass up? No Unc real, how to pull the E class up. They like, ex nigga, how you take the fast route? twenty eighteen, it was me and Big Corey. Flowing through the city, ten coupe, true story. Niggas rats, they be singing like Tory. They was real, but them niggas not for me. Wanna see me shine, tryna steal my glory. Nigga going crazy, it's hard to ignore me. Bitch bad, but she starting to bore me.
ถึงแล้วค่ะ HollywoodSign โอเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่จุดถ่ายรูปนะคะ อยากจะบอกว่าขับขึ้นมานี่ก็เอาเรื่องนิดนึงนะทุกคน คือทางแบบโค้งแบบแปดตลบ หนักมากสิบแปดตลบอ่ะทุกคน
หายไหม ได้มาแล้ว
ได้ HollywoodSign ตัวเล็กกระจิ๋วหลิว แต่ก็แต่แต่แต่ก็โอเคนะ ก็ยังเห็นในตามันใหญ่ไง แต่เวลาถ่ายออกมามันเล็กนะคะ ก็เลยเออ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเรามีหลาย spot ที่ต้องไปนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปมุกจะไปไหน เพราะตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่างจะไปแวะกินอาหาร หรือว่าจะไป Beverly Hills นะคะ ไปเจอกัน ตอนนี้ตัดสินใจมาแวะกินข้าวก่อนที่กรุงเทพล้อเล่น ตอนนี้อยู่ไทยทาวน์นะคะ ดูป้ายสิ แล้วมีร้านพักเครื่องด้วย อลังการ ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันขอเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นไทยทาวน์หมดเลยเนาะ มีตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคะ ยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่านางเป็นแบบว่าป้ายภาษาไทยเลยนะทุกคน ไปกัน อาหารทุกคนดู ฉันนึกว่าฉันอยู่ร้านตามสั่งที่ไทยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มี chicken noodle soup อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวมันไก่ก็มีนะคะ ได้มาแล้วเป็นข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็ยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วอย่างรวดเร็ว เราจะต้องรีบกินอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ามีไป Beverly Hills ต่อนะคะทุกคน กินแล้ว bye bye ตอนนี้อยู่ตลาดไทยดูสิ
ขนมแกงมั่วถั่ว ข้าวเหนียวสังขยาคุณ
ดู
มึงมีขนมอันนี้ด้วยอ่ะ คุณกะหรี่ปั๊บที่ฉันชอบไงเธอ กะหรี่ปั๊บ
หลังจากที่อิ่มหมีพลีมันเสร็จแล้ว เราก็เดินทางมาถึง Beverly Hills แล้วนะคะ เป็นย่านที่มีเซเลบหรือว่าดาราฮอลลีวูดเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ตรงนี้เป็นป้ายเขาแล้วเดี๋ยวบุ๊กมาถึงแล้วตื่นเต้นมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปดูกันด้วยนะ สักนิดหน่อย แต่ตอนนี้ต้องขอถ่ายรูปกับป้ายนี้ก่อนเลยนะ Beverly Hills นะคะ ถึงแล้วเย้ รู้สึกเหมือนแบบฉันมาถึง แอล เอ แล้วจ้าอะไรอย่างงี้ เออ
My jacket, work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hearing that racket. Dogs came and you know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Rail came, yeah, he putting that Benz though. Carol's here, man, you know you stay ten toes. Big dog, man, you know I ain't worried. Bent up, so I'm talking real slurry. Got a blast, bro, I'm always in a hurry. Big Drake, shooting thirty like Curry. Techie Yerky, ain't know he stay passed up. You don't catch him late night, do you ass up? No Unc real, how to pull the E-class up. They like, ex nigga, how you take the fast route? twenty eighteen, it was me and Big Corey. Flowing through the city, tenant cool, true story. Niggas rats, they be singing like Tory. They was real, but them niggas not for me. Wanna see me shine, tryna steal my glory. Nigga going crazy, it's hard to ignore me. Bitch bad, but she starting to bore me. Got a hundred more, they waiting for me.
นี่เนาะอย่างที่รู้กันเป็นย่านแบรนด์เนมที่แบรนด์แบรนด์เนม
อืมแบบ high high-end
high high-end
ดูดูดูเสื้อผ้าดิแบบ คือเข้าไม่ถึงไม่มีเงินเพราะว่าเข้าไม่ได้อืม
นี่ ดีออกันอยู่ตรงนี้
อืม
อย่างหนึ่งที่เราซื้อได้ตรงนี้ก็คือ Starbucks อย่างน้อยยังมี Starbucks
ไม่แต่สตาร์บัคก็ไม่ได้อยู่เส้น Royal Drive ไง อยู่อีกอีกเส้นข้างๆไงเออ
อ๋อถนนนี้ใช่ไหมไม่ได้อืม
ใช่ ไม่ได้
มึง เร็ว เอาไหมสักใบป่ะ
กุชชี่ค่ะอยู่ข้างหน้า ไปค่ะ ไปสอย
เป็นประมาณนี้นะคะ ที่มุกได้โชว์ให้ดู เดี๋ยวตอนนี้มุกขอไปเดินเล่นกับเพื่อนแล้วนะ
A few minutes later.
ตรงนี้นะคะ เรียกว่า Urban Light นะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ แต่ว่ามุกไม่ได้เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์นะ มุกแค่มาดูไฟอันนี้แล้วก็ถ่ายรูปกับแลนด์มาร์คเท่านั้นเองนะ ดูไปก็เออสวยดีเนาะดูสิ แล้วก็มีต้นปาล์มที่เป็นสัญลักษณ์ของ Los Angeles หรือว่า แอล เอ กันด้วยค่ะทุกคน นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูว่าในเสาๆนี้มันมีอะไรกันประมาณนี้ นี่มีไฟ อุ้ยดีอ่ะ ดีเนาะโอเค จริงๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามุกไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะ แล้วจากวันนี้มุกไม่น่าจะทำอะไรละ เพราะว่าเหนื่อยกันมาก นั่งรถบัสมาแล้วก็เที่ยวทั้งวันเลยนะคะ วันนี้น่าจะแบบว่าพักผ่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนอาจจะไปที่ไทยทาวน์นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันที่สองของ LosAngeles ค่ะทุกคน
Urban Light นะคะ เป็นงานศิลปะที่ออกแบบโดยคริสเบอร์เดอร์ตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Los Angeles County โคมไฟเหล่านี้เนี่ยเป็นโคมไฟวินเทจเก่าแก่นะคะ ที่มีทั้งหมดมากกว่า สองร้อย กว่าเสาด้วยกันค่ะ
twenty eighteen, it was me and Big Corey, floating through the city, tenant cool, true story. Niggas rats, they be singing like Tory. They was real, but them niggas not for me. Wanna see me shine, tryna steal my glory. Nigga going crazy, it's hard to ignore me. Bitch bad, but she starting to bore me. Got a hundred more, they waiting for me. Acne denim with the barrier sweater. Off-white kicks, I don't match and I'm clever. Fuck a price, I get.
Good morning จาก แอล เอ ค่ะทุกคน ตอนนี้มุกอยู่ที่ Venice Beach นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีใครนะ เพราะมันเช้ามากนะ สรุปแล้วอ่ะ มุกมาพักที่ Hostel แถวแถว Venice Beach เนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าเมื่อวานอ่ะ มันฝุ่นมาก คือแบบน่าจะมีพายุฝุ่นเข้าอ่ะ คือแทบไม่เห็นอะไรเลย วันนี้ตอนนี้ดูสิ แสงสวยแล้วนะคะ Venice Beach เนี่ยเป็นที่รวมตัวของเราวัยรุ่นนะ นี่เขามาเล่นสเก็ตบอร์ดกันเดี๋ยวมุกจะพาทุกคนเข้าไปดูนะ ลงไปดูลานสเก็ตบอร์ดของวัยรุ่น แอล เอ กันเลยดีกว่า ค่ะ
Niggas not for me. Wanna see me shine, tryna steal my glory. Nigga going crazy, it's hard to ignore me. Bitch bad, but she starting to bore me. Got a hundred more, they waiting for me. Acne denim with the barrier sweater. Off-white kicks, I don't match and I'm clever. Fuck a price, I get it, whatever. Say you had twins, nigga, send them whichever. Catch a vibe, I'm wavy as ever. Spend a bag, no saving my cheddar. Saucy nigga, Mister X and Margiela. Give a fuck about a nigga I never had. Said I give a fuck about a nigga I never. Saucy nigga, Mister X Margiela. Spend a bag, no saving no cheddar.
โยคะออกกำลังกายแล้วหนึ่ง มีการเล่นเซิร์ฟกันตรงนู้น ดูดิ ถ้านั้นที่ตอนตอนนี้เนี่ยก็ อากาศหนาวหนาวอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้เราจะไป Santa Monica Beach ต่อนะคะ เราไปกัน Venice Beach ตรงนี้มันมันยังเงียบๆอยู่นะ เพราะว่าเราแบบว่ามีเวลาจำกัดนะ แต่ว่า ก็ได้แล้วคอนทงคอนเทนต์อะไรก็มีประมาณนี้นะคะโมคิดว่าถ้ามันมาในช่วงบ่ายๆหรือว่าหน้าร้อนเนี่ย คนน่าจะเยอะน่าดู เพราะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาแล้วอะตอนนี้เก้าโมงดูสิมันเริ่มมีคนเริ่มมีอะไรร้านรวงก็ยังไม่เปิดนะคะไป เดี๋ยวเราไป Santa Monica Beach กันเลยทุกคน
Got a blast, bro, I'm always in a hurry. Big Drake shooting thirty like Curry. Take a yerky, ain't always stay passed up. You don't catch him late night, then you assed up. No Unc real, how to put the E class up. They like, ex nigga, how you take the fast route? Summer's coming, know the block is hot. Give a fuck if it's dark or not. They shooting niggas over parking spots. Ain't pressed about it, we'll connect the dots to the breakdown. We don't talk to cops. Give a fuck about if he was wrong or not. These niggas fake, these niggas talk a lot. So I gotta stay low, gotta get the guap. They pop shit, these niggas corny, they kettle. Break them down, no, you know I can't settle. Family matters, way be heavy like metal. All gas, got my foot on the pedal. Number nine jeans, red fours, cause they stack nice. iPhone crack through the front, see the back light. Might get a fix if the bitch just act right. Big bro in the cut, sipping on act like. iPhone crack through the front, see the back.
ยังไงก็ได้
อ่ะ
เออถ่ายก่อนถ่ายก่อน
โอเค คือคน vlog ก็จะต้องถ่ายรูปให้เพื่อนหนึ่งกลุ่มอ่ะสายตุดอีกแล้ว สามสี่ไปค่ะ วันนี้แม่ชาให้แค่สาม take พอ
เอาละค่ะทุกคนมุกไม่มีเวลามากนะ ที่จริงแล้วอ่ะมุก plan ที่จะมา Santa Monica Beach เมื่อวานนี้ แต่ว่าเมื่อวานมันพายุฝุ่นเข้าอ่ะทุกคน มันเลยทำให้ plan มุกพังนะคะมุกมี plan ที่จะ ปั่นจักรยานจากเวนิสบีชที่มุกพักเนี่ย มาที่ Santa Monica Beach นะคะ ซึ่งไม่ไกลมากนะ แล้วมันไม่แพงมุกพังอะดูสิทุกคน ฉันไม่ได้เดินไม่ได้อะไรตอนนี้มันตอนเช้ามันไม่มีคนไง มันก็เลยดูเหมือนจะไม่ใช่ Santa Monica Beach อะมุกค่อนข้างจะแบบว่าผิดหวังนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไม่แน่ใจว่าจะไปไหนต่อยังไงมาอัปเดตกันทีหลังค่ะ
Big G's, no design on my jacket. Work hard and I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hearing that racket. Dogs came in, you know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo. Rail came, yeah, he putting that Benz though. Carol's here, man, you know you stay ten toes. Big dog, man, you know I ain't worried. Bent up, so I'm talking real slurry. Got a blast, bro, I'm always in a hurry. Big Drake, shooting thirty like Curry. Techie Yerky, ain't know he stay passed up. You don't catch him late night, do you ass out? No Unc real, how to pull the E class up. They like, ex nigga, how you take the fast route? twenty eighteen, it was me and Big Corey. Flowing through the city, ten coupe, true story. Niggas rap.
สาว แอล เอ มารับน้องตอง
สวยหรือยังสวยหรือยัง
สวย <laughs> อวยกันเองดอก น้องพามาไทยทาวน์นี่
อันนี้เครื่องเทศนะคะ
ร้านเครื่องเทศอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นร้านที่เป็นร้านที่คนไทยต้องมาคือคือหมายถึง
มาตอนกลางคืนนะ
เออ นั่นแหละ ฉันอยากมามากเลยเมื่อวาน
ช่วงแบบว่าสองสองสามทุ่มอ่ะก็คือจะมีแต่ฝรั่ง
เออเออเออ
พอหลังพอหลังแบบว่าห้าห้าทุ่มเที่ยงคืนอันเนี้ยจะเป็น
คนไทย
คิวคนไทยแล้ว
แล้วก็มีแบบว่าดนตรีสดอะไรเงี้ยเหรอ
ใดๆใช่
เออ เพราะตรงนี้เป็นไทยทาวน์เนาะทั้ง street ไปเลยจ้า เออไป เราจะไปกินส้มตำกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านขนมไทยในไทยทาวน์ที่ แอล เอ นะคะ เฮ้ย อันนี้หนังไก่ปะวะไอ โอ้ โอ้ ไม่ใช่ แคบหมู แคบหมู โทษโทษโทษ ฝอยทอง ฉันขอทอง ทองหยิบทองหยอดแล้วกัน ฉันยังเหมาตู้นี้ ทำไงดี ทุกคนช่วยเลือกหน่อยสิ เดี๋ยวเราซื้ออันนี้นะคะ ทองหยิบ เอ้ย ทองหยอด กวน ของไอซี่เขาได้มะม่วงกวนไป แล้วก็ทุกคนดู มัลดี้
ไม่ อันนี้ฉันจะไปแต่งหน้า ตอนเด็กๆฉันเอาไปแต่งหน้าชอบเล่น
What เอาไมดี้เนี่ยไปแต่งหน้า โอเค น้องตองนะคะ เจอกันเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วทุกวันนี้ก็ยังมาเป็นเพื่อนกันอยู่ ไป ไป พร้อมยัง ไป ขนม แน่น ลุย สรุปแล้วเดี๋ยวน้องตองจะพาไป จะพากลับไปเวนิสบีชนะคะ เพราะว่าบอกน้องมาว่า ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเธอ ถ้าพาฉันกลับไปที น้องก็ใจดีมาก น้องก็พาเราไป เพราะงั้นเราก็ไปกันเลย
และแล้วนะคะมุกก็ได้กลับมาที่ Venice Beach อีกครั้งนะ แต่สรุปว่ามันยังมีพายุฝุ่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หนาวมาก แล้วลมก็แรงมากนะคะ มันก็เลยทำให้มุกเที่ยวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะทุกคน ก็จะเก็บภาพวิดีโอมาให้ได้ดูกันประมาณนี้นะคะ แล้วไว้กลับไปใหม่ช่วงหน้าร้อนนะ เข็ดแล้วนะไม่มาอีกแล้ว เดือนพฤษภาคมนะคะ หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะ ที่อากาศมันยังเย็นๆอยู่นะคะ มันเลยทำให้บีชมันยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
กลับมาอีกรอบก็ยังไม่รอดค่ะทุกคน หนาวมาก แต่ตอนเช้ามันยังไม่ได้หนาวขนาดนี้นะ ไป ไม่ไหวแล้วทุกคนเวนิสบีชตอนนี้ รายงานสถานการณ์จริง กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน มันเดินไม่ได้แล้วมันหนาวมากตอนนี้ ไม่เหมือนทะเลบ้านเราเลยลมมันแรงมากเลยนะ ตอนนี้เราต้องหาทางไปที่อื่นกันต่อแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว